ามแหนมเนืองตำไทยทุกคนจ๋าลิงก์ด้านล่างค่ะ ตำไทยตำลาวนะคะหรือว่าฮานอยแหนมเนืองลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ ใครอยู่ห้องโบตันแล้วกดเลข8มา ใครอยู่ห้องโบตันและกดเลข8มาค่ะได้หรือยังใครไม่ทันแนวทางรัฐบาลไทยเต็มใบแม่นรินพิมพ์คำว่าไม่ทันแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยู่ห้องโบตันแล้วกด8ค่ะแอดมินกำลังทยอยส่งแม่นรินจะให้แคปก็ต่อเมื่อในกลุ่มได้ครบแล้วนะคะแม่นรินจะให้แคปเต็มใบก็ต่อเมื่อในกลุ่มได้ครบแล้วถ้ากลุ่มยังได้ไม่ครบแม่นรินจะยังไม่ให้แคปนะคะแม่สวยขอบคุณค่ะ ทุกคนจ๋าถ้าในกลุ่ม อันนี้จมูกแดงเลยถ้าทุกคนนะคะถ้าทุกคนไม่ทันพิมพ์ไม่ทันแต่ถ้าใครอยู่ในห้องแล้วกด8เพราะว่าแอดมินกำลังจะให้ในห้องก่อน ถ้าในกลุ่มได้ครบแม่นรินถึงจะให้แคปนะคะเพราะว่าในกลุ่มจะได้มีสิทธิ์ซื้อก่อนทุกคนจ๋ากลุ่ม VIP ไปห้องที่ถูกโฉลกจะได้มีสิทธิ์ซื้อก่อนค่ะ มาค่ะ กลุ่ม VIP นะคะจะได้มีสิทธิ์ซื้อก่อนค่ะออน้ำขอเครื่องหน่อยค่ะ กลุ่ม VIP จะได้มีสิทธิ์ซื้อก่อนค่ะไม่ทันพิมพ์ไม่ทันแต่ถ้าใครอยู่ห้องโบตันและกด8เลยกด8ลงทะเบียนกับแม่นรินเลยค่ะ กด8ลงทะเบียนกับแม่นรินเลยวันนี้แม่นรินแก้บนนะคะวันนี้แม่นรินแก้บนกับปู่แสะย่าแสะนะคะ แก้บนนะคะกับปู่แสะย่าแสะนะคะพอดีออน้ำไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปเชียงใหม่นะคะทุกคนจ๋า แก้บนอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ถวายควายเหมือนเดิมนะคะทุกคนถวายควายเหมือนเดิมนะคะ แก้บนปู่แสะย่าแสะพร้อมเนื้อนะคะทุกคนจ๋า สาธุพร้อมกันนะคะและได้ปล่อยรัฐบาลไทยเต็มใบด้วยอันนี้ปู่แสะย่าแสะที่เชียงใหม่ รัฐบาลไทยงวดนี้เราต้องปังค่ะขอให้ปู่แสะย่าแสะนะคะให้ FC แม่นรินนะคะทุกคนจ๋าที่อยู่ในไลฟ์สดและคนที่ช่วยแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะแม่นรินถือโอกาสนี้กับห้องโบตันนะคะปล่อยรัฐบาลไทยเต็มใบในช่วงที่เพจปิดกั้นขอให้ทุกคนได้รับโชครับลาภรับบารมีเต็มๆขอให้แตกบนล่างขอให้แตก3ตัวตรง ทุกคนจ๋าแตก2ตัวบน2ตัวล่างนะคะหยิบตัวเลขไหนเห็นตัวเลขไหนก็ขอให้เฮงให้ปังแก้วันนี้เลยนะคะที่เชียงใหม่นะคะและให้พี่เขาคอมาเพราะอาจารย์น้ำไม่สบายแม่นรินก็เลยบินไปไม่ได้นะคะแม่นรินก็เลยบินไปไม่ได้ทุกทีรัฐบาลไทยจะต้องอยู่เชียงใหม่แล้ว ทุกทีรัฐบาลไทยจะต้องอยู่เชียงใหม่แล้วนะคะทั้งหมดนี้บริวารทั้งหมดนี้ที่ถวายเป็นบริวารนะคะแล้วก็เนื้อทั้งหมดนี้นะคะเป็นของแม่นรินทร์กับอาจารย์น้ำนะคะถวายให้แก่ปู่แสะย่าแสะนะคะขอให้ FC ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตภาวนานะคะขอพรได้เลยนะคะปู่แสะย่าแสะนะคะท่านเป็นยักษ์นะคะดูแลนะคะดูแลตรงอาณาเขตบริเวณนี้นะคะทุกคนขอให้600คนตรงนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตขอเลยนะคะนรินทร์ขอเป็นตัวแทนแผ่บารมีของปู่แสะย่าแสะนะคะทุกคนจ๋าท่านจะเด่นดังเรื่องโชคลาภก่อนขึ้นไปนะคะที่หลวงพ่อทันใจหลายคนจะไม่รู้ด้านล่างจะมีศาลของปู่แสะย่าแสะอยู่นะคะถ้าแวะได้ให้แวะนะคะ ก่อนจะขึ้นไปหรือว่าลงมานะคะจากดอยคำนะคะที่ไปไหว้หลวงพ่อทันใจให้ทุกคนนะคะแวะลองไหว้ลองขอดูแม่นรินทร์กับอาจารย์น้ำขอได้ประจำทุกคนจ๋า ขอได้ประจำขอได้จริงๆนะคะ และได้แก้บนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโชคลาภบารมีการงานทุกสิ่งอย่างทุกคนขาขอได้เลยเตรียมนะคะทุกคนใครอยู่ห้องโบตันแล้วกด8แอดมินกำลังทยอยส่งให้เลย แอดมินกำลังทยอยส่งให้แล้วนะคะแอดมินกำลังทยอยส่งให้แล้วนะมาเตรียมแคปใครพร้อมแคปพิมพ์หัวใจรัวๆมาค่ะ ใครพร้อม capture รัฐบาลไทยแม่นรินทร์พิมพ์หัวใจรัวๆมาเลยค่ะ ใครพร้อม capture รัฐบาลไทยแม่นรินทร์พิมพ์หัวใจรัวๆมาเลยค่ะออนน้ำให้หมิวออกมาเลยค่ะ
ถึงแล้ว
ใครพร้อม capture รัฐบาลไทยพิมพ์หัวใจรัวๆมาเลยค่ะ พิมพ์หัวใจและก็รัวหัวใจมาค่ะล้างแชทให้แม่นรินทร์หน่อย พิมพ์หัวใจรัวนรินทร์หน่อยค่ะ พิมพ์เม้นหัวใจมาเลยนะคะและรัวหัวใจมาเลยนะคะทุกคนจ๋ารัวหัวใจมาขอหัวใจนะคะขอหัวใจหนึ่งดวง ขอหัวใจหนึ่งดวงจากพี่จ๋าขอหัวใจมาเม้นหัวใจมาจ้ะ เม้นหัวใจมาเลยนะคะเม้นหัวใจมาค่ะ มาค่ะ หัวใจมาแล้วนะคะ624คนนะคะแนวทางรัฐบาลไทยเต็มใบนะคะล้างแชทหัวใจรัวๆมาไม่เอาไลค์เม้นหัวใจมาพี่อัชรามาแล้วนะคะพี่สนัทธามาแล้วนะคะเม้นหัวใจมาเลยเม้นหัวใจสติ๊กเกอร์หัวใจเม้นมาเลยค่ะล้างแชทให้แม่นรินทร์และเตรียมแคปรัฐบาลไทยงวดนี้เราจะแตกบนล่างอีกเช่นเคย รัฐบาลไทยงวดนี้เราจะแตกบนล่างหรือไม่เราจะแตก3ตัวอีกเช่นเคยนะคะมาค่ะ มาจากทุกคนเตรียมตัวดีๆนะคะเตรียมตัวดีๆนะคะเลขสวยมากเลขสวยมากนะคะทุกคนจ๋าเลขสวยมากๆเลยนะคะ เพจปิดกั้นดีอย่างหนึ่งมูบ่เห็นนำ มูบ่เห็นนำอักเอาผู้เดียวดีแล้ว มา แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะ รัฐบาลไทยแม่นรินนะคะงวดประจำวันที่17มกราคม2565แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆกับห้องโบตันค่ะเวียดนามพิเศษ VIP ปกติอยู่ที่ห้องในลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะ พิเศษ VIP ปกติอยู่ในห้องลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะ700คนตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าให้แคปนานไม่ได้เด้อ ให้แคปนานไม่ได้นะคะจะนับถอยหลังแล้วนะ จะนับถอยหลังแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวเพจปิดกั้นนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเพจปิดกั้นนะคะ5 4 3 2 1 0 นะคะรัฐบาลไทยที่แม่นรินปล่อยไปนะคะแม่นรินไม่รู้หรอกว่าจะโดนเลขอั้นเลขไม่อั้นหรือว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น3ตัวเม็ดเดียวที่ตั้งใจให้หรือว่ารัฐบาลไทยเต็มใบที่แม่นรินตั้งใจวางนะคะทุกอย่างนะคะออกมาจากความตั้งใจจริงๆขอให้ FC ทุกคนเล่นอย่างมีสติซื้ออย่างมีสติแนวทางทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะพี่จ๋าทุกคนค่ะ